กลับมาแล้วค่ะ
ค่ะ
<laughs> โพสเพื่อ
ยัง
อะไร
โพสอยู่
แบบว่าแนะนำให้ไปกินของหวานก็เลยต้องแบบทำแบบ
ทำหวานหวานใ
เอ
อ๋
จ
เพราะว่าของที่จะพาไปทานเนี่ยนะคะเป็นขนมปังมีรู
อ
อ้าวเหรอ
ขนมปังมีรูก็พูดง่ายๆว่ามันก็น่าจะเป็นโดนัท
โดนัท
อุ๊ย
อืม
ถูกใช่ไหม
ถูกค่ะถูก
อุ๊ยเก่งมาก
แต่ว่าโดนัทเนี่ยนะคะเขามีหลายหน้าหลายรูปแบบ
เออ เออ
ซึ่งมันเป็นการเฉลิมฉลอง Donut Day ปีที่6เพราะฉะนั้นเราจะมีทั้งหมด6หน้า6แบบด้วยกัน น่าทานมากๆเลยขนมปังมีรูอยากรู้ว่าเป็นแบบไหนไปดูสิคะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ กินฟินิตี้วันนี้น่าจะพาไปลิ้มลองความอร่อยของโดนัทหน้าพิเศษ 6 รสชาติ จากเจ้าตลาดโดนัทเมืองไทยอย่าง mister donut ซึ่งจะมีความพิเศษอย่างไรนั้นแฟนพันธุ์แท้ขนมปังมีรูห้ามพลาดจ้ะ คุณผู้ชมคะกินฟินิตี้นะคะ เราอยู่กันที่งาน Donut Day ค่ะ ปีนี้เป็นปีที่ 6 แล้วนะคะ นัดอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ และแน่นอนว่ามาที่ mister donut นะคะ ถือได้ว่าเป็นโดนัทชื่อดังของเมืองไทยแบบนี้ต้องพิเศษแน่นอนค่ะ นัดอยู่กับอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่จะมาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ คุณกันตพล General Manager Mr. Donut ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แหมต้องถามที่มาที่ไปของงาน Donut Day ก่อนเลยค่ะ เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ 6 แล้ว
ครับ
แน่นอนว่าต้องพิเศษสุดๆเลย
ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอเล่าย้อนไปถึงประวัติ Donut Day ก่อนนะฮะประวัติ Donut Day เนี่ยเริ่มจริงๆแล้วที่สหรัฐอเมริกา
ค่ะ
โดยกลุ่มอาสาสมัครผู้หญิงเนี่ยเขาจะเรียกตัวเองว่ากลุ่มลัสซี่ นะฮะกลุ่มลัสซี่เนี่ยเขาก็ คิดที่จะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่จะส่งความสุขให้กับทางทหารผ่านศึกในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเขาก็เลยคิดเป็นขนมขึ้นมาก็เลยทำเป็นโดนัท
ค่ะ
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็เลยกลายเป็นวัน Donut Day
ค่ะ
สำหรับที่เมืองไทยของเราเนี่ย mister donut เป็นเจ้าแรกในการทำ Donut Day เกิดขึ้นและปีนี้ของเราเป็นปีที่6แล้ว
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความอร่อยนะ พูดถึงโดนัทต้องนึกถึง mister donut นั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้เมื่อสักครู่นี้ไปแอบดูค่ะ มี 6 แบบ
ครับ
6 หน้าให้เลือกด้วย ปกติ mister donut เองเนี่ยมีหลากหลายหน้า
ครับ
ให้คุณผู้ชมได้เลือกทานอยู่แล้ว แล้วก็รสชาติเยี่ยมมากๆเลยค่ะแต่
ครับขอบคุณครับ
6 หน้านี้พิเศษยังไงบ้างคะ
6หน้านี้เนี่ยเป็นโดนัทที่เราตั้งใจที่จะทำมาเพื่อตอบแทนสังคมโดยที่เราเป็นธีมที่เรียกว่า ส่งความสุขคืนสู่สังคมก็โดนัท6หน้านี้จะประกอบไปด้วยนะฮะโดนัทที่ทำเพื่อองค์กรทั้งหมด6องค์กร
ค่ะ
นะครับองค์กรที่1ก็เป็นกรมประชาสงเคราะห์นะครับ มูลนิธิสถาบันการศึกษานะครับแล้วก็ทหารตำรวจนะครับแล้วก็สื่อสารมวลชน
ว้าว
นะครับแต่ละหน้านี้จะเกี่ยวข้องกับทาง6องค์กรนี้ทั้งสิ้นเลย
เหมือนเป็นตัวแทนของแต่ละองค์กร
ใช่ครับ
6 หน้า
ใช่ครับผมฮะแล้วก็เราเริ่มขาย6มิถุนายนนี้
ค่ะ
นะครับเราขายทั้งหมด10วันแล้วก็รายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยเราก็ไปช่วยกับสถาบันที่เรากล่าวมาแล้วข้างต้นใน6องค์กร
อ๋
ครับผม
ก็ถือว่าแต่ละ6หน้าเนี่ยก็คือถ้าคุณผู้ชมได้ร่วมซื้อร่วมทานด้วยก็ถือได้ว่าทำบุญด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับใช่เลยครับ
แล้วส่วนโปรโมชั่นสำหรับ mister donut แน่นอนว่าออกมาเป็นปีที่6ปีนี้เนี่ยโปรโมชั่นให้กับคุณผู้ชมหรือว่าคืนกำไรเนี่ยช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับถ้าสำหรับโปรโมชั่นในเดือนนี้ก็ของเราจะเป็น mister donut ลาวา นะครับเป็นโดนัทที่เราทำเป็นแป้งพิเศษนะครับแล้วก็มีไส้อยู่ข้างในที่เหมือนกับเป็นลาวาไหลออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ ทะลักทะลวง
ใช่ครับผมฮะก็เพื่อจะสร้างสิ่งเหล่านี้นะฮะให้กับทาง ผู้บริโภคที่มีพระคุณของเรา
ค่ะ
ได้ลองอะไรใหม่ๆเหมือนกับเรามีสิ่งที่เรากำหนดไว้ในเรื่องของธีมของบริษัทก็คือว่ามีนวัตกรรมอะไรที่ใหม่ๆเสมอ
ค่ะ
ครับ
ก็คืออร่อยด้วยหน้าตาสวยงามราคาไม่แพงเอาเป็นว่าอยากทานแล้วใช่ไหมเพราะว่าแต่ละหน้าเนี่ยอุ้ยน่าทานมากเลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปลองชิมแทนคุณผู้ชมนะคะ6หน้าจะหน้าตาน่าทานขนาดไหน
ครับ
ส่วนตัวรู้สึกว่าชอบคอนเซปต์สำหรับการจัดงาน Donut Day ครั้งที่ 6 นี้มากคือเหมือนก็เปิดขยายให้ 10 วันให้คุณผู้ชมแล้วก็หลายๆคนที่อยากจะร่วมทำบุญค่ะใน 6 องค์กร โดยการออกโดนัทตั้ง 6 หน้าเนี่ยแล้วหน้าตาเห็นป้าว่าแบบคือแบบอย่างของคุณทหารหรือว่าคุณตำรวจตระเวนชายแดนก็ดูเป็นแบบลายน่ารักกุ๊กกิ๊กอย่างเงี้ยถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความคิดเลยนะคะที่เป็นการคืนกำไรสู่สังคมค่ะสำหรับโดนัทลาวานะคะต้องบอกเลยว่าไส้ลาวาเนี่ยระวังให้ดีนะเพราะว่าไส้เยอะทะลักทะลวงมากๆรสชาติดีค่ะแล้วก็เป็นความสนุกชวนเพื่อนมาเยอะๆมาทาน mister donut ลาวามาทานกันนะ mister donut ทุกสาขาเลย เป็นหน้าพิเศษ 6 หน้าที่คุณผู้ชมจะได้ร่วมทานนะคะแล้วบอกได้เลยว่าร่วมทำบุญไปด้วยนะคะกับ
ครับ
Donut Day ปีนี้ปีที่ 6 แล้วด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณการตพลนะคะ
ครับใช่ครับ
General Manager
ครับ
Mr. Donut มากๆเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ในคราวหน้านะคะกินฟินิตี้จะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารอร่อยๆแล้วก็น่ารักน่ารักแบบนี้ที่ไหนนะคะคราวหน้ากินฟินิตี้เจอกันค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะสวัสดีค่ะ
อิ่มท้องด้วยอิ่มบุญด้วยไปหาทานกันเลยทุกสาขาค่ะ
อื้อหือคุณลงเสียงเหรอ
ก็คุณนัทอะไปหาทานกันเลยทุกสาขาค่ะอย่างเงี้ย
เออพูดถึงดีนะ วัน Donut Day แจกโดนัทฟรี
เออ อืม
วัน makeup ฟรีเมเบลีนจะแจก makeup ฟรีไหมฉันจะได้ไปยืนรอรับ
อุ้ย ฉันว่าอยากได้นะ
นะ หรือว่าวันยาธาตุ Day
เออ
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
อย่าท่าตาน้ำขาวไทยนคร
อย่าทอดน้ำขาว
เออฉันชอบ
อย่า
เออ
โฆษณามากนะ
ทอดน้ำขาวไทยนคร
ยาธาตุน้ำขาวไทยนครท้องอืดแน่นเฟ้อยาธาตุน้ำขาวไทยนคร เออ
อย่าทอดน้ำขาว
เออ
ไม่ ไม่ไม่